สวัสดีค่ะเบเบอร์บิวรีวิวที่ดินค่ะ รับซื้อขายฝากอสังหาริมทรัพย์ทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีที่ดินฝากขายหรือขายฝากนะคะ สามารถติดต่อพวกเราทีมงานมืออาชีพได้เลยค่ะ และวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่หมู่บ้านโมเดิร์นทาวน์นะคะตำบลวังตะเคียน อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ อยู่ใกล้บริเวณโรงพยาบาลเกษมราษฎร์และห้างสรรพสินค้าโรบินสันฉะเชิงเทราใกล้โฮมโปรอินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์นะคะ
น่าจะเป็น ห้าโมงน่าจะได้ มีคุณจอง
ห่างจากวัดหลวงพ่อโสธรประมาณ สิบ นาทีค่ะ
เป็นช่วง เป็นช่วงนี้น่าจะได้เพราะหนูต้องคอยไปโทรแล้ววันนี้มีห้าโมงแต่
เป็นเส้นทางที่สะดวกสบายนะคะติดถนนสุขุมวิทแล้วก็ ออกจาก ถนนเส้นสุขุมวิทไป ขึ้นมอเตอร์เวย์ประมาณ
แล้วพรุ่งนี้
สามสิบสอง นาทีเท่านั้นนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เส้นทางของเราที่ตั้งของเรายังใกล้กับ สนามบินสุวรรณภูมิด้วยค่ะ ขับรถเพียง สี่สิบ นาทีเท่านั้น สะดวกสบายในการเดินทางมากนะคะ บริเวณรอบๆก็เป็นแหล่งชุมชนนะคะ ใกล้กับชลบุรี ปราจีนบุรี นครนายก และกรุงเทพมหานครนะคะ อันนี้ก็คือตัวบ้านนะ ขนาดพื้นที่ สามสิบแปดจุดสี่ ตารางวา เป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง และต่อเติมเป็นห้องครัวออกไปนะคะ เฟอร์นิเจอร์ข้างในก็แถมให้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ด้านในบ้านเนี่ยจะมีแอร์ให้ทั้งหมด สี่ ตัว แล้วก็เครื่องปรับน้ำอุ่น สอง ตัว มีเฟอร์นิเจอร์ built-in บางส่วน หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม หรือ ศูนย์ หก สอง หก ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า นะคะ แอดไลน์เป็นเบอร์เดียวกับเบอร์โทรศัพท์เลย สถานที่ใกล้กับวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ ขับรถไป สิบ นาทีก็ถึงแล้ว และยังใกล้กับห้างสรรพสินค้า โรบินสันฉะเชิงเทรานะคะ ห้างที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด สำคัญกว่านั้นยังใกล้กับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ด้วย บอกเลยว่ามันว้าวจริงๆ สามารถนัดดูหน้างานได้เลยค่ะ